สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับห้า SME นะครับวันนี้มาเจอกับครูบอมเบย์เหมือนเดิมนะครับซึ่งเราจะได้เรียนกันในวิชาปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้า นะครับซึ่งหัวข้อแลบวันนี้เนี่ยที่เราจะได้ทำการทดลองกันนะครับนักเรียนก็คือเรื่องถุงประคบร้อนนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยได้เรียนไปนะครับเกี่ยวกับปฏิกิริยาของคู่สารเคมีที่เราได้ศึกษากันไปแล้วนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยครูก็จะได้มาทำการทดลองเนี่ยให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าคู่สารแต่ละคู่เนี่ยนะครับหลังจากที่คู่สารเหล่านี้ทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยนะครับ จะอุณหภูมิของแต่ละคู่สารเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้นะครับก็จะมี โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต น้ำส้มสายชู สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ น้ำยาล้างห้องน้ำ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ บีกเกอร์ แท่งแก้วคน ดรอปเปอร์ กระบอกตวง ชุดขาตั้ง และเทอร์โมมิเตอร์ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะครับเด็กๆเราก็จะทำการสวมอุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตานิรภัยนะครับถุงมือทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ผ้าปิดจมูกนะครับเนื่องมาจากว่าวันนี้นะครับสารที่เราใช้ทดสอบเนี่ยมีทั้ง ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีทั้งน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับแล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเพราะฉะนั้นต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะทำการทดลองนะครับ สำหรับวิธีทำการทดลองนะครับเด็กๆนะครับก็เราก็จะมีคู่สารนะครับที่พวกเราได้เรียนมาแล้วเนี่ยมันจะมีคู่สารอยู่ทั้งหมดสามคู่สารนะครับคู่สารแรกเนี่ยก็คือการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็ใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเป็นคู่สารที่หนึ่งเอามาทำปฏิกิริยากันนะครับ คู่สารที่สองที่เราใช้ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟกับน้ำส้มสายชูนะครับก็เอาทั้งสองมาผสมกันแล้วก็ดูผลที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คู่สารคู่สารที่สามนะครับก็คือ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิม นะครับ ก็ นำสารทั้งสองมาทำปฏิกิริยากันนะครับ แล้วแต่ละคู่สารนะครับ เราจะทำการวัดอุณหภูมินะครับ หลังจากการทำปฏิกิริยาว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดความร้อนหรืออุณหภูมิเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะจับเวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีนะครับ ในแต่ละคู่สาร นะครับ ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่สารแรกกันเลยนะครับ ไปกันเลย ตวงน้ำยาล้างห้องน้ำ ห้ามิลลิลิตร ลงในกระบอกตวง แล้วเทลงในบีกเกอร์ หลังจากนั้นตวงโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในกระบอกตวง แล้วเทรวมกับน้ำยาล้างห้องน้ำ ใช้แท่งแก้วคนคนให้เข้ากัน สังเกตและบันทึกผลการทดลอง หลังจากนั้น วัดอุณหภูมิโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์ บันทึกอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาทีจนถึง สิบห้า นาที แล้วบันทึกผลการทดลอง ทำการทดลองเช่นเดียวกับสารเคมีคู่ที่หนึ่ง แต่เปลี่ยนเป็นคู่ปฏิกิริยาระหว่างน้ำส้มสายชูกับโซดาไฟ คู่ปฏิกิริยาที่สาม ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิม เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไป จากนั้นตักด่างทับทิมหนึ่งช้อน สังเกตผลของปฏิกิริยา จากนั้นวัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาทีจนครบ สิบห้า นาที สังเกตและบันทึกผลการทดลอง เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวพวกเราไปดูผลการทดลองนะครับว่าแต่ละคู่สารเนี่ยนะครับ ทั้งสามคู่สารเนี่ย ได้ผลการทดลองหรือ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแต่ละคู่สารเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนทราบผลการทดลองแต่ละคู่สารแล้วนะครับ ให้พวกเราเนี่ยนะครับบันทึกอุณหภูมินะครับ ตั้งแต่ช่วงนาทีที่หนึ่งนะครับ จนถึงนาทีที่สิบห้านะครับ ลงในตารางที่พวกเราได้ออกแบบไว้ในหนังสือนะครับ เมื่อพวกเราบันทึก อุณหภูมิแต่ละคู่สารเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พวกเราเขียนหรือวาดกราฟนะครับ เป็นกราฟเส้นว่า แนวโน้มของอุณหภูมิแต่ละคู่สารเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อพวกเราวาดกราฟเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะไป สรุปผลการทดลองในห้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับ สำหรับการทำกิจกรรมเรื่องถุงประคบร้อนนะครับ ใน part แรกเนี่ยครูจะเอาไว้แค่นี้ก่อน ในครั้งต่อไปนะครับเด็กๆเราจะได้เลือกคู่สารที่เหมาะสมในแต่ละกลุ่มนะครับ แล้วก็ได้เลือกวัสดุที่จะนำมาห่อหุ้มคู่สารเหล่านี้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในการทำถุงประคบร้อนจริงๆนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีวิธีการเลือกคู่สารยังไงบ้าง แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีการเลือกใช้วัสดุในการห่อหุ้มสารเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ความร้อนยังคงอยู่อย่างไร เดี๋ยว ในคลิปหน้านะครับจะได้ติดตามกันสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเด็กๆ สวัสดีครับ